ผู้หญิงจงรู้ไว้นะ นี่คือห้าสัญญาณของผู้ชายที่ใกล้จะหมดรักคุณเต็มที สาวๆคนไหนที่ตกอยู่ในสถานะแบบนี้ ก็ควรเผื่อใจไว้บ้าง เมื่อถึงวันที่ต้องเลิกกันจริงๆ เราจะได้ทำใจได้เร็ว หนึ่ง ผู้ชายที่หมดรักคุณมักจะโกหกและปิดบัง เขาจะไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เขาจะกล้าทำทุกอย่าง แม้สิ่งนั้นมันจะทำลายความเชื่อใจที่คุณมีให้ก็ตาม เขาจะไม่สนใจอะไรเลย เขาจะเริ่มมีความลับกับคุณ เริ่มมีความไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น ธาตุแท้ของเขาจะแสดงออกมาให้คุณเห็นมากขึ้น จนคุณรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่เหมือนเดิม เขาเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ ให้รู้เอาไว้เลยว่ามันเป็นสัญญาณของคนหมดใจ สอง ชอบพูดจาแย่ๆใส่ตลอด เมื่อก่อนตอนคบกันใหม่ๆ พูดจาดีมาก คำพูดคำจาหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า แต่พอมาทุกวันนี้พูดออกมาแต่ละคำมีแต่คำแย่ๆทั้งนั้น ไม่สนใจเลยว่าเราจะรู้สึกยังไง ไม่สนใจคนฟังเลยว่าจะรู้สึกแย่แค่ไหนกับคำพูดที่ได้ยิน ข้อนี้มันชัดเจนมากว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่เขาหมดใจแล้วจริงๆ สาม อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่าย เมื่อก่อนตอนคบกันใหม่ๆ พูดอะไรก็ดีไปหมด ไม่เคยหงุดหงิด ไม่เคยโมโห ให้พาไปไหนก็พาไป แต่พอทุกวันนี้เหมือนกลายเป็นคนละคน พูดอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็หงุดหงิด อารมณ์ร้อนง่ายมาก ไม่อ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อน นี่แหละคือสัญญาณของคนหมดใจ แม้จะไม่พูดแต่มันรู้สึกได้ สี่ ทำให้เราเสียใจซ้ำๆ ชอบชวนทะเลาะ หาแต่เรื่องมาให้เราปวดหัวอยู่เรื่อย และต้องเจ็บซ้ำๆกับผู้ชายคนนี้ ไม่ว่าจะเรื่องผู้หญิง เรื่องเงิน เรื่องอนาคต จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับคนรักกันด้วยซ้ำ คนรักกันเขาจะไม่ทำแบบนี้ ขอฝากถึงผู้หญิงทุกๆคน ถ้าคนที่คุณคบอยู่มีพฤติกรรมแบบนี้ แสดงว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว ความรักมันมาถึงทางตันแล้ว ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่า ห้า ความเอาใจใส่ลดลง มองไม่เห็นความสำคัญของเรา วันสำคัญต่างๆ เทศกาลต่างๆ ไม่สนใจ ไม่เคยเซอร์ไพรส์ จากที่เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่เห็นความสำคัญของเรามาก take care ดูแลเราดีทุกอย่าง แต่เวลาผ่านไปใจคนก็เปลี่ยนตาม เขาไม่ใช่คนเสมอต้นเสมอปลายอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้ ทำใจไว้เลย ผู้ชายที่คุณคบอยู่น่าจะหมดรักคุณแล้ว